สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูในรถ BMW 330e M Sport ตัวใหม่นะครับ กับ iOS 8 เนี่ย เดี๋ยวเรามาดู Connected Drive Store นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนเป็น App Store นะครับของตัว BMW นะครับ อันนี้จะเห็นว่าเราสามารถที่จะทำตัวบันทึกนะครับ ภาพเวลาเราขับขี่เนี่ย โดยใช้กล้องที่มีกับตัวรถแล้วนะครับ สามารถ subscribe หรือซื้อเพิ่มได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวที่ตัวรถเนี่ยมันมีมาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวรถเองนะครับก็จะมีตัวแผนที่นำทางนะครับ ที่มีมาให้ แต่ตัวเนี้ยจะมีวันหมดอายุอยู่ที่ 2026 นะครับผมเราสามารถซื้อเพิ่มเพื่ออัปเกรดได้นะครับ Remote Software Upgrade นะครับ เมื่อก่อนเราต้องเข้าที่ศูนย์เพื่ออัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้ก็สามารถอัปเกรดผ่านตัวรถได้เลยนะครับ เนื่องจากตัวรถเนี่ยมีซิมการ์ดอยู่ ตัวนี้ Tele Service เองนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการเข้าศูนย์บริการเนี่ย รถเนี่ยมันสามารถแจ้งไปที่ศูนย์เลยว่ารถต้องเข้า service เมื่อไหร่นะครับผม ตัวนี้ก็แพ็กเกจพวก Entertainment ต่างๆนะครับ Remote 3D View นะครับ ตัวนี้ก็จะดูรถได้นะครับ เนื่องจากรถของเรามีกล้อง 360 องศาเนี่ย เราสามารถดูผ่านมือถือได้เลยนะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยมีอะไรอยู่รอบๆรถของเราหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยไม่มีวันหมดอายุเลยนะครับ Remote Service นะครับ ตัวนี้เองนะครับก็จะเป็นการมอนิเตอร์ตัวรถนะครับ เราสามารถมอนิเตอร์ว่ารถของเราเนี่ยน้ำมันเหลือเท่าไหร่ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ Service ตัวนี้ก็จะเป็น BSI นะครับ ซึ่งเป็นตัวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกจานเบรก ตรงนี้ก็จะดูได้นะครับว่าวันหมดอายุเนี่ยเป็นวันไหนนะครับ อย่างตัวเนี้ย 2028 นะครับ Digital Key ก็สามารถใช้โทรศัพท์นะครับ เป็นตัวเปิดตัวรถหรือ Start รถได้เลยนะครับ หรือจะใช้เป็นคีย์การ์ดแบบพวกแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ตัวนี้เองนะครับ Smartphone Integration ก็จะเป็นในเรื่องของ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ซึ่งสามารถรองรับกับตัว iOS 8 แล้วนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมชอบที่สุดนะครับ แต่ว่าไม่อยากใช้ก็จะเป็นตัว Intelligent Emergency Call นะครับ ตัวนี้เวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวรถนะครับก็จะมี call center ที่โทรเข้ามาหาเราเลยนะครับ ดูว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า เราต้องการรถช่วยเหลือฉุกเฉินไหม รถโรงพยาบาลหรือรถยกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือเลยนะครับ ก็ยังไงขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ